ครับ ทีมงานของเฮาก็เดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพื่อที่สิมาหาแนวทางให้พี่น้องคุณผู้ชมเนาะครับ การเดินทางมื้อนี้ก็ยากพอสมควรครับ ฝนตก ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมรอติดตามเนาะครับ ว่าแนวทางมื้อนี้เฮาสิไปหม่องใดครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นบรรยากาศการเดินทางซะก่อนครับ ฝนก็ตก การเดินทางก็ลำบากครับ พี่น้องคุณผู้ชม ครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ ให้เห็นภาพบรรยากาศการเดินทางครับ มื้อนี้กำลังสิเดินทางไปอำเภอ เส้นทางลำปลายมาศหนองกี่ครับ พี่น้องคุณผู้ชม สถานที่ที่เฮาสิไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็หาแนวทางให้พี่น้องคุณผู้ชมในเมืองนะครับ หาโชคให้พี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของการเดินทางครับ
เดินทางกับ GPS มาเทื่อหนึ่งแล้ว
การเดินทางก็มีหลงแน่ล่ะครับ เพราะว่าบ่แม่นคนในพื้นที่นี่นะครับ พี่น้องคุณผู้ชม นี่คือการ
2 กิโล
เดินทางของเฮาในมื้อนี้นะครับ
42
ตอนนี้อยู่บนถนนลำปลายมาศหนองกี่ครับ อีกประมาณถนน 2166 ครับ พี่น้องคุณผู้ชม สวัสดีครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ มื้อนี้แอดมินพาพี่น้องคุณผู้ชมมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ อยู่บริเวณริมถนนหลักกิโลนี่ครับ หลักกิโลหนองกี่อีก 18 กิโลเมตรครับ หนองกี่ ราชสีมา นครราชสีมานี่ 89 กิโลเมตรครับ กม. ที่ 50 ครับ พี่น้องคุณผู้ชม ถ้ามาจากทางอำเภอหนองกี่เนาะครับ พี่น้องคุณผู้ชม อีก 26 กิโลเมตรครับ อีก 26 กม. หนองหงส์ บุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์ 73 ครับ มื้อนี้ผมมาตามตัวเลขตามโชคลาภเนาะครับ อยู่กับอาจารย์ถนอมสุดหอมครับ อยู่กับหมอธรรมถนอมสุดหอม
ทางถนนลำปลายมาศหนองกี่ครับ ลำปลายมาศหนองกี่เนาะครับเนาะ ว่าที่ได้พาพี่พาน้องเข้ามาเอาโชคเอาลาภอยู่เนี่ยครับ คือเป็นต้นไฮใหญ่ ต้นไฮใหญ่เนาะครับ ทางโค้งโนนแดง หรือว่าเขาว่าทางโค้งหลายศพล่ะครับ นี่ทางโค้งหลายศพ ที่มี คนได้กล่าวขานมาหรือว่ามีคนที่มาขี่รถแหกโค้งหรือเสียชีวิตอยู่นี่ก็หลายสิบศพ เพราะว่าประมาณปีผ่านมาเนี่ยผมเคยมาพาลูกศิษย์ลูกหามาเอาก็อยู่ตรงนี้แหละครับแต่เคยมาเอาเคยถูกไปสองงวด ปันป้าเอางวดที่สามนี่ก็เลยถือว่าบ่ถือก็เลยยกเลิกไว้ไปนี่ก็เป็นปีสองปีมาแล้ว ก็มื้อนี้คิดว่าเออเอา ปันเกี่ยวก็คิดว่าอยากให้มาเอาเขาก็อยากให้มา เห็นมาไหว้อยากมาเลี้ยงมาเกียอยากอาจที่อยาก ให้โชคให้ลาภนำที่ก็เลยอยากค่อยว่าเออเอามื้อนี้ก็ชวนพี่ชวนน้องมา มาอยากให้มาเฮ็ดให้มาเอากันที่ได้มาเอาตรงนี้แหละครับเนาะที่ได้มาเอากันว่าที่มาเอาเรียกเบอร์ เออพอได้ อาจจะได้มา พอได้เป็นกินเป็นท่านลูกศิษย์ลูกหาก็มาหลาย <laughs> หลายรถสามสี่คัน ซอยกันก็พอดีทาง FC เพิ่นก็มาขอทายขอทำ รายการนำกะบ่ว่ากันแล้วแต่เพิ่นคนสมัครใจของเพิ่นเนาะเฮาก็ต่างคนต่างบ่ได้จ้างกันมา เป็นที่น้ำใจมาหากันนะ ก็ดีแล้วครับแต่ว่าทางนี้ บ่เงียบปานใดเด้อครับเด้อบ่เงียบปานใดก็รถก็เลียนตลอดเวลาก็เดี๋ยวก็รอเวลาสักพักนึงเนาะครับฮอดเวลาเดี๋ยวก็แต่งหยังเรียบร้อยคันน้องมุงน้องไม้เรียบร้อยก็สิได้พาเขาไปเอาก็สิใช้เวลาอีกจักหน่อยพุ่นล่ะเนาะครับเนาะอีกจักหน่อยก่อน ครับ บ่ทันฮอดเวลาเนาะเอาตอนนี้ก่อนเนาะ
ครับพ่อภูมิหม่องนี้อาจารย์ว่าเป็นจังไดครับ
พ่อภูมิ ภูมิหม่องนี้ที่ตามว่าลือมาหรือว่าตามผมเป็นคนอยู่เขตนี้ของนี่เบิ่งเขาเอิ้นภูมิที่ว่ามีหลายสิบศพนะครับที่เป็นภูมิเจ็ดขวงแล้วคนแถวนี้ที่เกรงกลัวขนาดเด้เด็กน้อยเที่ยวไปเที่ยวมาผีก็สิเคยออกมาเห็นเป็นตัวเป็นตนรุ่นหลอกหลอกตลอดนะครับเห็นตลอดบางสองสามมื้อก็ได้ยินว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ ของเมียสารวัตรเนี่ยเพิ่นเว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังวางตอนเย็นนี่แหละว่าบ่กล้ามาหม่องนี้บางคนที่ฮู้จักเขาส่วนมากคนที่บ่ค่อยมา เพราะว่ามันก็มีการตายหลายศพวางบ่กี่เดือนมาสองเดือนนี่ก็แม่นคือกำนัน อยู่กับบ้านนี่แหละครับนี่กับบ้านนี่ค่ะแหกโค้งจากกันตามตัวนั้นแหละครับตายอยู่กับนี้แหละ
ครับ
คนหนึ่งเขาก็เหยียบอยู่กับนี้แหละที่ประวัติมันเป็นจังซี่นะครับ เออ มันเป็นประวัติจังซี่ก่อนเขาก็เลยมาเอาตามนี้เบิ่งว่าเออแล้วผมก็เคยมาเอาได้สองงวดนี่ครับงวดที่สามบ่เข้า ครับเคยมาเอาตรงนี้ ก็เลยว่าเออลองงวดนี้เบิ่งหาเดี๋ยววันจังใดเนาะค่อยว่ากันอีกทีหนึงเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปไปกับชู้สาไปบิดทางรถไปก่อน ไปไป นี่ละลงนี่ละ ลงฟังนี่ละนี่
โอ้ก็ลุงให้ทางเลย
เออนั่นทาง เอาเป็นยังไงบ่ล่ะ
แม่นทาง
ไปแก่นมันเหมือนบ่
เอา
มีไฟอยู่ทุกคนอยู่ตัวไปกันลองมา บ่ต้องอันนี้ไปใส่ ไป เอาคำหมากกอกยาเด้อ ยากับยาโบราณก็มี ยาซ่องให้คนนั่นไป ยาเส้นให้ผีเจ้าที่เพิ่น อ่ะ สูบยาสูบหยังใจดีๆ เดี๋ยวจะมาคุยกันเฮาบัดนี้ ให้เลขให้เบอร์ ถ้ากันมา โอ้ ญาติพี่น้องทั้งไกล มื้อนี้ได้ออกฮอด อิหยังก็ MC FC พุ้นดิ
สิได้ออกโทรทัศน์บาง
สิได้ออกโทรทัศน์พุ้นเรียกว่ามันธรรมดาเด้
ตำรวจเพิ่นบ่ฮู้ดอก
ทิศเอ้ย บุญวาสนา
นั่นล่ะ
บุญวา
กำนันสิฮู้อยู่
บุญวาสนาโตหลายเด้อ ว่าสิได้ออกแนวจังซี่ เพิ่นมาสร้างภาพ เพิ่นมาตั้งแต่
เอาขึ้นมาอีกเหรียญศาสตร์ตัวนี้
เอาขึ้นไปหลาย เพิ่นมาตั้งแต่อีหยังละ ร้อยเอ็ดพุ้นดิ ให้แม่นๆ เด้อ งวดหน้าเพิ่นสิได้นำมาถวาย สิ่งของอันใดอยากได้ก็สิได้อยู่ได้กินได้ เอาแต่ของกินเนี่ยเฮาอะ ไปเฮ็ดต่อเฮียน ไปเฮ็ดไว้ก็บ่อยู่เที่ยดอกเจ้าน่ะ หาแต่เมียน้อย <coughs> เด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าไฮ่เจ้านา เจ้าห้วยเจ้าสวน ผีสางนางไม้ ผู้ตายโหงตายห่า ตายฟ้าผ่า ตายต้องกลม รถขวมตายหมดละ มีหลายเจ้าใหม่เจ้าเก่า สถิต ณ ตรงนี้ล่ะ เพิ่นว่า ศักดิ์สิทธิ์เก้าพันตามาลือ มีหูทิพย์ตาทิพย์ หูแก้งตาใส มื้อนี้อาจารย์ถนอมก็พร้อม ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกฝ่ายมา มื้อนี้บ่ได้มาข่มมาง่า บ่ได้มาลบมาลู มาขอเลขขอเบอร์เด้อ มาขอเลขขอเบอร์นำสิออกวันที่ 1 เลขล่างขอหลักหน่วยหลักสิบ ขอหลักหน่วยหลักสิบ เลขล่างสองโต รางวัลที่ 1 ขอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ให้แม่นๆ ให้ถืกๆ ถ้าให้ถืกให้แม่น ผู้ข้าขอบาขอบน เหล้าไหไข่โตพร้อมหัวหมู สิมาถวาย ผ้าเจ็ดสีมาผูกให้พร้อม ว่าถ้าให้ถืก ผีตัวใดมีความรู้เรื่องเลขเรื่องเบอร์สิออก ว่ามันออกถืกออกแม่น ให้มา ได้ยินเสียงเรียกเสียงเชิญแล้ว เอิ้นมามื้อนี้ก็มีของมาเซ่นไหว้ มีข้าวต้มขนม มีกล้วย มีน้ำหวาน ข้าวหวาน น้ำมะพร้าว น้ำอมฤต น้ำแดง มาถวายฮอดหม่องฮอดบ่อนเด้อ เจ้าไฮ่เจ้านาก็เลย เจ้าต้นไม้ใหญ่ แม่นางไม้ใหญ่ หรือว่าผีผู้มันตายโหงนั่นล่ะ ตายห่า ตายฟ้าผ่า ตายต้องกลม ผีรถขวมตาย ถ้าพวกท่านได้ยินแล้ว เสียงเรียกเสียงเชิญ ให้มาตามคำเรียกของเชิญของผู้ข้าในเด้อ ให้มาบอกเลขบอกเบอร์ ให้มาชัดๆ อย่าได้ปิดได้บัง มาบอกให้แจ้งๆ ขาวๆ เด้อ มื้อนี้ก็ได้มาฮอดแล้ว จั่งใดก็ได้มาโปรดมาผายเด้อ อย่าได้ปิดได้บังเด้อ โอ้ อาจารย์สิบ่กิ้งลงพ้นดิ คันกิ้งลงไปก็ตีนยันไว้เด้อ เอา เดี๋ยวตีนยันอีหลีได้อกันว่าคือตีนยันแล้วแต่เนาะกระตัวบอกเนาะมันไว้ละ เออมื้อนี้เป็นมื้อแก่งจางปังได้เฮ็ดเลขมามื้อนี้ แก่งอีหลีมื้อนี้ มาฮอดมาถึงได้แล้วเออเพิ่นก็อยากได้รูปได้ภาพอยากได้เสียงอยากได้เห็นอยากเห็นเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้มีโตมีตนมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เพิ่นเห็นบอกเลขบอกเบอร์จริงๆมันแม่นรวดมื้อนี้ มาแล้วอย่าอยู่ซ่าเด้อเขาไม่ไกลเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปสิริสิขรัตเพจันตวิเขวิมาเมทีเปรเถยคาเมครุคณะวะหเนเคหะวัตุมิเกเต ภูมิมาจันตุเทวาชระธรวิสเมภคาติสันตาสันติเกยังมุนิวาระวจนังสาโตเมสุนันตุ ธรรมัตสวนกาโรยัมทันตาธรรมัตสนกาโรยัมทันตาธรรมัตสวนกาโรอะยัมปทันตา ขอเชิญเทพเจ้าเราเทวดาทั้งสิทธิ์ที่พ้นจงเสด็จมาเป็นสักขีพยานในพวกผู้ข้าได้เด้อมื้อนี้มาขอเลขขอเบอร์ น้ำผีสางนางไม้น้ำเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าต้นไม้ใหญ่หม่องนี้ล่ะเพิ่นว่ามีเลขมีเบอร์ให้เลขให้แม่นคิวอีหลี เออได้บาได้บนเพิ่นไว้แล้วให้แม่นๆถ้าให้ถือให้แม่นผู้ขาสิพาพี่พาน้องพาลูกศิษย์ลูกหาญาติพี่น้องทั้งหลายน่ะมาเลี้ยงมาเกียนำมาให้ถวายหอนหม่องหอนบอน ขอเลขเพิ่น เลขลางขอหลักหน่วยหลักสิบเออรางวัลที่หนึ่งก็ขอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยให้แม่นๆถ้าให้ถือนี่โอ้ยสินำมาเส้นขึ้นไหวเลย โอมปุ๊บปุ๊บสารพัดกูจะปุ๊บปุ๊บในตีปุ๊บปุ๊บท่าที่กูจะปูดาบริสีที่ผมกูมนต์ถูหลายของพี่กูจะปุ๊บริสีก็ได้คนที่จะออกจากพระโอษฐ์ผู้พี่หมดพี่พยาปุ๊บเทวดาและพระอินทร์พระพรหมพระยมและประการโอมปุกมาปุกโอมปุ๊บปุ๊บสารพัดกูจะปุ๊บปุ๊บจะปุ๊บพระลีกูจะปุ๊บดาบริสีที่ผมปุ๊บปุ๊บมนต์ถูหลายของพี่กูจะปุ๊บพระสีก็ได้คนที่จะออกจากพระโอษฐ์ที่ซึ่งเป็นสีพยานมันยาปุ๊บเทวดาและพระอินทร์พระพรหมและยมและประการโอมปุ๊บมาปุ๊บโอมปุ๊บสารพัดกูจะปุ๊บปุ๊บจะปุ๊บพระลีกูจะปุ๊บดาบริสีที่ผมปุ๊บมนต์ถูหลายของพี่กูจะปุ๊บพระสีก็ได้คนที่จะออกจากพระโอษฐ์ปุ๊บผีประโมทผีไพ่มันยาปุ๊บทั้งเทวดาและพระอินทร์พระพรหมพระยมและประการขอให้ลูกให้ตื่นด้วยเถิดได้ยินเสียงเรียกเสียงเตือนขอให้ตื่นขอให้ลูกให้ตื่นเด้อ มาเปลี่ยน เด็กก็เบอร์ก็ได้มารับติดไว้น้ำพวกผู้ขาซะ รับแล้วก็ให้เรียกไอ้เบอร์นี้เด้อจังไดก็ได้ ให้มันแม่นติดบังเด้อจังไดก็ได้ตรงต่อวันตามันลือเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงมือไสยะทรงกาตัดพุทธทรงสวาหะ พุทธังทรงเยสุสุสวี ธัมมังทรงเยสุสุสวาอิ นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศีล ทามือไสยะทรงกาตัดพุทธทรงสวาหะ พุทธังทรงเยสุสุอิ ธัมมังทรงเยสุสุอิ สังฆังทรงเยสุสุสวาอิ นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศีล ทามือไสยะทรงกาตัดพุทธทรงสวาหะ พุทธังทรงเยสุสุอิ ธัมมังทรงเยสุสุอิ สังฆังทรงอิสวะสุสุสวาอิ สุมะสะ พุทธังญาณสัมยุตตังในขันติ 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 พุทธังญาณสัมยุตตังเลเตบัวขนุไม่จังอังจำนานะนมอมสีโลกนุโลกปดารุสารต่อเพียงของข้าพเจ้าอะระหันนะบัวพระเจ้าขนุไม่จัง อังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงของเจ้าจำยาลานะนะขนุไม่จังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสังขันต่อเพียงของเจ้าตามสัญญาอรหันนะบัวขนุไม่จัง อังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงของเจ้าจำยาลานะนะขนุไม่จังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงของเจ้าจำยาลานะนะขนุไม่จังอังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงของเจ้าจำยาลานะขนุไม่จังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงของเจ้าจำยาลานะขนุไม่จัง อังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงของเจ้าจำยาลานะนะขนุไม่จังจำนานะโนโนนม บัวขนุไม่จังจำนานะโนโนนมสีโลกนุโลกปดาโลกสารต่อเพียงของเจ้าจำยาลานะขนุไม่จังจำนานะโนโนนมสี
มนต์ปู่มนต์
มนต์ปู่มนต์ มนต์ปู่ ปู่มนต์ ปู่มนต์ มนต์กันหน่อย
ว้าว ว่ายัง
หลานเอิ้นมาขอเลขปู่
โอ้ โอ้ย
เลขรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ตัวใดบอกนี่ปู่เอ้ย โปรดภายนี่
เอ๊ะ หาตัว
เลขล่างเด้ปู่ สองตัวเด้
41
ตัวใดก็
41
แค่ตัวปู่
ถืก
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ปู่ถ้าถืกปู่อยากได้หยัง
เอามาเลย แนวกูมาขึ้นเราเว้ย
ได้ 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 ปู่ได้ ได้ เอามาให้ เอามาให้
เด้อ มันถืกแล้วลูกหลานสินำ
เอาเลย เอาเลย
ลาเด้อปู่เด้อ ลาเด้อ ลาเด้อปู่